แท้จริงแล้ว ผีกระสือ เกิดจากมนุษย์ การสืบสายพันธุ์ของพวกมันไม่ธรรมดาและไม่ได้มีแค่ในไทย ในอดีตนะครับ เคยมีความเชื่อกันว่ากระสือคือภูตชนิดหนึ่ง วิบากกรรมที่ทำให้เป็นภูต ตอนที่ยังเป็นมนุษย์หากินทางไม่ชอบ คือหลอกลวงต้มตุ๋นเพื่อนมนุษย์ เช่น นำของปลอมมาหลอกขายเป็นของจริง หรือของโบราณไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายก็ตาม ตายไปแล้วก็จะไปเป็นเปรตก่อน มีความหิวโหยมาก ชอบกินของบูดของเน่า และวิบากกรรม มีพฤติกรรมสกปรก โลภอยากได้ทรัพย์ของผู้อื่นในทางมิชอบ พ้นสภาพจากเปรตแล้ว หากกรรมยังไม่หมด ก็จะมาเกิดเป็นภูต จะกินได้เฉพาะของสกปรก ของคาวของเน่าเหม็น โดยจะเข้าสิงได้เฉพาะบุคคลที่มีวิบากกรรมเหมือนที่ตัวเองเคยทำตอนเป็นมนุษย์ มันถึงจะดูดไปหากันได้ ไม่อย่างนั้นมันจะเข้าสิงใครก็ได้ ทั้งนี้ภูตมีลักษณะรูปร่างคล้ายๆกับผี แต่มีอิทธิฤทธิ์มากกว่า คือสามารถแปลงกายเป็นสัตว์ได้ แต่ผีแปลงกายไม่ได้ ภูตบางตนแปลงได้มาก บางตนแปลงได้น้อย บางภูตแปลงได้สองอย่าง สามอย่าง สี่อย่าง บางภูตแปลงไม่ได้เลยก็มี หรือบางภูตแปลงได้แค่เป็นหัวหมาดำตัวใหญ่ บางภูตแปลงเป็นงูได้ ซึ่งภูตจะมีพลังชีวิตสิงมนุษย์อยู่เหมือนกาฝากที่ติดตามต้นไม้ต่างๆ ยิ่งอยู่นานๆไปก็จะยึดทั้งร่างกายและจิตใจของมนุษย์นั้น เหมือนกาฝากที่ขยายขึ้นคลุมต้นไม้ ภูตพวกนี้จะชอบที่มืด ไม่ชอบแสงสว่าง แต่ไม่มีหัวและไส้ตามที่เข้าใจ จะถอดจิตของเจ้าของร่างออกขณะเจ้าของร่างนอนหลับ เมื่อถอดไปแล้วเจ้าของร่างก็จะไปไหนไม่ได้ จะเห็นเป็นดวงไฟสว่างเป็นสี ส่วนใหญ่ก็จะมีสีเหลือง สีแดง สีเขียว สีหลายๆสี ลอยขึ้นลงๆเพื่อหาอาหาร ดังนั้นก็ก็คือดวงจิตของมนุษย์ที่มีวิบากกรรม แล้วถูกบังคับให้ออกมา โดยภูตจะหุ้มดวงจิตนั้นไว้ ซึ่งมนุษย์จะเห็นแค่เพียงดวงลอยๆไปเท่านั้น แต่มองไม่เห็นตัวภูต เช่นเดียวกันกระสือก็จะชอบกินของสกปรกนะครับ ของเหม็นเน่าเวลากินก็ต้องแปลงร่างเป็นภูตก่อน มีรูปร่างคล้ายๆคน ผอมดำๆน่าเกลียด ไม่นุ่งผ้า แต่คนก็จะมองเห็นเป็นแค่ดวงๆ แต่ตัวก็จะแปลงพรึบๆขึ้นมา มันก็จะกึ่งหยาบกึ่งละเอียด แล้วก็กินของเน่าสกปรกด้วยความอร่อยอร่อยนะครับ และวิบากกรรมก็บังคับ กินเสร็จแล้วจะมาเช็ดปากกับเสื้อผ้าที่ชาวบ้านตากทิ้งไว้ค้างคืน แล้วก็ทิ้งร่องรอยสกปรกไว้ และมีความเชื่อว่า ถ้าเราเอาผ้าที่ ผีกระสือเช็ดปากไป พาดกับบันไดจะทำให้คนที่เป็นกระสือเกิด ปากบวมบ้าง หรือเอาผ้าไปต้มให้ปวดแสบปวดร้อน แต่ก็มีบางประวัติ ก็ได้ บันทึกไว้ว่า ผีกระสือ จะสิงเด็ดขาดในผู้หญิง เวลากลางวันจะมีร่างเหมือนผู้หญิงทั่วไป และมีพฤติกรรมแปลกๆ คล้ายๆคนป่วย แต่ตกกลางคืนดึกๆ วิญญาณร้ายที่สิงอยู่ในส่วนลึกของจิตใจ จะบีบเค้นให้ศีรษะและอวัยวะภายในหลุดออกจากร่างกาย ลอยไปลอยมา ล่าเหยื่อกินวัวควายและสัตว์เล็กๆ ประเภทกบเขียด แต่มักจะหลบคนและไม่ทำร้ายคน อนอกจากจะจนมุมแล้ว และกระสือชอบกินเครื่องในโดยเฉพาะไส้แบบสดๆ ดังนั้น จะไปเช็ดปากตามผ้าที่ตากไว้ตามบ้านต่างๆ นอกจากนั้นผีกระสือก็ชอบกินอีกอย่างคืออุจจาระ เนื่องจากคนสมัยก่อนจะไม่มีส้วม แต่จะขุดหลุมใช้เป็นส้วมชั่วคราว ทำให้ผีกระสือสามารถไปกินอุจจาระได้ง่าย จนชาวบ้านทนไม่ไหวต้องให้หมอผีมาปราบ แต่การปราบกระสือนั้น ไม่สามารถไล่ออกจากร่างของเหยื่อ ผู้เคราะห์ร้ายได้ เพราะวิญญาณนั้นได้หยั่งลึกลงไปในใจของคนคนนั้น ฉะนั้นการปราบกระสือก็เท่ากับว่าต้องฆ่าคนคนนั้นไปเลย ลักษณะพิเศษอีกอย่างของผีกระสือ คือจะมีดวงไฟวูบวาบอยู่ที่หัวใจ เชื่อกันว่านั่นคือวิญญาณที่สิงอยู่ใน คนเคราะห์ร้าย เมื่อมองจากที่ไกลๆ จะเห็นเป็นดวงไฟสีเขียวๆ ส่องแสงสลัวๆ ในที่มืด ผีกระสือนั้น มีความรอบคอบพอดู เพราะออกจากร่างไปหากิน เขาจะคาบผ้าห่มคลุมร่างไร้หัวของเขาไว้ก่อน ร่างของเขานั้นจะไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ พูดตรงๆก็คือจะกลายเป็นศพอยู่ขนาดหนึ่ง ไม่มีความรู้สึกนึกคิด เพราะอวัยวะของ ภายในหลุดออกจากร่างกายไปหมดแล้ว ร่างนั้นจะสงบนิ่งอยู่จนกว่าเขาจะกลับมาเข้าร่างเดิม ผู้เฒ่าผู้แก่บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับผีกระสือไว้ว่า ผีตัวนี้มีมาตั้งแต่โบราณ เป็นผีผู้หญิงที่ยามปกติใช้ชีวิตปะปนกับผู้คนอื่นในสังคม เกียจกว่าแสงแดด แต่ตกดึกจะถอดหัวกับไส้ออกจากร่างไปหากิน โดยปรากฏเป็นแสงไฟสีเขียวๆที่ล่องๆลอย จากฟากฟ้ายามค่ำคืน ของผีที่พวกนี้ ชอบกินคือของเน่าเสียหรือสิ่งปฏิกูลต่างๆ และมีอีกอย่างที่กระสือชอบกินเป็นพิเศษคือรกเด็กนั่นเอง สมัยโบราณเมื่อบ้านใดมีผู้หญิงตั้งครรภ์ ชาวบ้านมักจะเชื่อกันว่าผีกระสือจะต้องไปหาบ้านหลังนั้น เพื่อจะกินรกเด็กอย่างแน่นอน จึงมักนำปลายไม้ไผ่แหลม หรือสิ่งมีคมต่างๆมาล้อมไว้รอบๆบ้าน เพราะเชื่อกันว่าเป็นสิ่งที่กระสือกลัวและเกลียดมากที่สุด คือเพราะเมื่อใดที่กระสือนั้นเข้าไปใกล้สิ่งของแหลมๆเหล่านั้น ไส้อันระโยงระยางของมันก็จะเกี่ยวกับไม้ และเป็นการยากที่จะออกมาได้ การสืบสายพันธุ์ของผีกระสือ การสืบทอดทายาท โดยการให้ผู้ที่ตนต้องการจะให้เป็นทายาทกินน้ำลายของตัวเอง และบุคคลนั้นก็จะค่อยๆซึมซับความเป็นกระสือไปทีละน้อยทีละนิด จนนานวันเข้าก็กลายเป็นทายาทกระสือไป ปัจจุบันไม่มีข้อมูลว่าผู้ที่พบเห็นผีตัวนี้อยู่หรือไม่ หรือกระสืออาจจะไปหาอาจจะหายไปกับวัฒนธรรมวิถีชาวบ้านที่ถูกกระแสกาลเวลาเปลี่ยนไป กระสือยังพบในแถบมาเลเซีย ซึ่งผีกระสือของมาเลเซียมีชื่อเรียกว่าอันตูปินังกาลัน โดยมีเรื่องเล่าว่าครอบครัวหนึ่งประกอบไปด้วย พ่อแม่ลูกวันหนึ่งในตอนกลางคืน ผู้เป็นพ่อได้ออกไปทำธุระข้างบ้าน ผู้เป็นแม่ปิดประตูอยู่ห้อง แล้วนางก็หยิบเอาขวดน้ำมนต์มาทารอบคอ สักพักหัวกับตัวของนางก็แยกออกจากกัน โดยไม่โดยมีตับไตไส้พุงห้อยติดออกมาด้วย เวลาที่ออกหากินก็จะเห็นเป็นสีเหลืองและมีเสียงสู้ๆดังอยู่ตลอดเวลา เพื่อที่จะขับไล่สัตว์เล็กสัตว์น้อยที่จะเข้ามายุ่งกับพวงไส้ของนางนั่นเอง ผู้ที่เป็นลูกได้แอบแอบเห็นดังนั้น จึงลองเอาน้ำมนต์ของแม่มาลองทาดูบ้าง ขณะที่หัวกำลังจะแยกออกจากตัว เด็กน้อยเกิดกลัวจนร้องโวยวายออกมา ช่วยด้วย หัวของฉันกำลังจะหลุดออกจากตัวแล้ว จนชาวบ้านละแวกนั้นได้ยินกันทั่ว แต่ไม่มีใครกล้าเยี่ยม กล้าเยี่ยมเข้ามาให้ความช่วยเหลือ จนกระทั่งหัวของผู้เป็นแม่ลอยกลับมา เสียงร้องโวยวายก็เงียบลง หลังจากวันนั้นครอบครัวนี้ก็ย้ายหนีไป และไม่มีใครได้พบเห็นอีกเลย ก็จบไปแล้วนะครับ ประวัติผีกระสือโดยละเอียด หวังว่าท่านผู้ชมก็จะชอบกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเราเนี่ยครับ ใครมีเรื่องอะไรสามารถส่งมาได้เลยนะครับ ทางอีเมลหรือคอมเมนต์ได้เลย ทางเราก็จะมาเล่าพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมครับ สวัสดีครับ